สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม สนามรบนักฆ่านะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับผมแล้วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ยังมีคนไม่กดติดตามผมนะครับ 83% นะครับก็ช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะครับ ไหนๆก็เข้ามาดูคลิปผมแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่กดติดตามช่องผมนะครับ 16% นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมา เรามาสู้กันนะครับ น่าจะมีแต่คนเก่งๆนะครับผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะมันมากๆเลยนะครับ มาดิ โอ้ย มา โอ้ย เพื่อเรียบร้อยนะครับผมตายนะครับ โคตรแบบ เยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้จะเอาใครก่อนเลย มา ไป มา โอเคโอ้โหผมโดนก่อนเลยนะครับ มีโจโจ้ด้วยนะครับเอ้ย มันชื่ออะไรวะ ผมลืมอ่ะ มาดิ มา โอ้ย มาดิ มาสู้ตายนะครับ นี่ โอ้ย เอาทีละคนได้ไหมอ่ะ หลายคนมันไม่ไหวนะเว้ย มา โอ้โห โอ้ยผมจะเอาให้ได้อะมาดิ อย่า เป็นแฟนกันแล้วไงวะ มาดิ โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย มันหนีไปแล้วอ่ะ ตาม ไป ใช้ทุกท่าที่มีนะครับ ท่าน้ำตกเนี่ยดูจะใช้ยากนะครับมันค่อนข้างช้าไปหน่อย โอ้ย มาดิมันจะตายแล้ว อย่าไปยุ่งกับชนอย่ามายุ่งกับผม มา โอ้ยนี่ก็อยู่นั่นแหละตามอยู่นั่นแหละเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยนี่ก็ไหนอันนี้ก็หนีเก่งจริงๆโอ้ย หลบไป ไอ้นี่ก็หนีไปไหนเนี่ยถามจริง หนีสู่ขอบฟ้าอะไรปะเนี่ย น้ำตก ดูดิดูมันหนีดิ มันจะหนีไปไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยผมก็ตามอ่ะเอาดิผมก็ตามอ่ะ โอ้ย โอ้ย มันหนีเก่งจัง ชอบหนีเหรอเราไม่ชอบสู้เหรอ เฮ้ยจะตายแล้ว ตามตาม โอ้ย ยังไงแกก็ไม่รอดหรอก นั่นแหละ โอ้ยหนีแบบ สุดขอบฟ้าจริง มันสนุกตรงไหนวะเนี่ย อ่ะผมเปลี่ยนคนแล้ว ไม่ได้ทักทีหรอก โอ้ย ผมใช้ทุกกระบวนท่า มา ใช้ทุกกระบวนท่าที่มีนะครับ ใช้ทุกกระบวนท่า มา เรามาหนึ่งหนึ่งกัน โอ้ย ไม่มีใครเป็นอะไรเลย โอ้ย ผมโดนซะเองนะครับ โอ้โห มันใช้อตินะครับ มา ทำอะไรอยู่นิ่งๆเหรอ จะหนีไปไหนเนี่ย โอ้โห เอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้ย
霞の呼吸、七の型、
โอ้โห
おぼろ。
เปิดอันติว่ะ
なんで自分だけが本気じゃないと思う。
ปานหมอก เย่เรียบร้อยนะครับ ล่วง ผมนี่ล่วง มาดิ ผมไม่ต้องกดล็อกแล้วผมว่านะ มา คุณต้องกับผม โอ้โห ตัวที่ผมเล่นก็จะเป็นตัวกียูนะ ท่านี้มันท่ากียูชัดๆเลยนะครับ มาดิ กันได้ก็กันไป มาเรามาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ อย่าหนีแล้วกัน ถ้าจะเป็นผู้ชาย นายห้ามหนีนะ มาดิวะ ผมสู้ตายนะครับ โอ้โหหนีอันเตะผมอีกอันเตะใช้ฟรีเลย มา มา ลุกขึ้นมาใช้ทุกอย่างทุกกระบวนท่านะครับที่มือ มาดิ เรามาสู้กันนะครับโอ้โห มา สวย เราก็มีเหมือนกัน นายก็โดนไปเหมือนกัน เอ้ยโอ้โห มันชอบมีคนมายุ่งกับผมนะครับ เรียบร้อยนะครับตาย มา
風の
อันนี้ก็อะไรเนี่ย มา เรานายมาสู้กับเรา เหมือนจะใช้อันนี้นะ เขาเรียกอะไรมันตัวอะไรวะชิซุยอ่ะ ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้ มันสรุปตุบโอะเหลือเกินมาดิ มา อย่ามายุ่งกับฉันโอ้โหมันเอาจนได้เนาะ เรียบร้อยผมตายนะครับมาดิอย่าไม่ตายเว้ยเลือดเหลือนิดนึง โตอันติไป อันติไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เหมือนมันจะโดนแบบ หมู่มากกว่านะครับ มันแบบตะลุมตุมโบ๊ะเกินไปว่ะ มา ล็อกเลยฮะเอาไว้นั่นแหละ มาดิใช้ทุกกระบวนท่านะครับที่มี โอ้โหมีคนไปช่วยมาเน็ก ยา อันนั้นมันของฉันเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย โอ้โห จริงๆเลย เอามาดิเอามาดิ คนใช้มันเราก็มีเหมือนกัน รู้จักไหมปานวารีนะ โอ้โห อะไรอีก โอ้โหมันตะลุมตัวโป๊จริงๆอะทุกคน มาเดี๋ยวผมเอาตัวนี้แหละเรียบร้อยฮะเสร็จผมนะครับเรียบร้อยเดินเพิ่มด้วยนะครับ ผมก็พากไม่ทันนะครับมันไวเกิน โอ้ยอันนี้ปานไฟนะครับปานเพลิงไม่ใช่ปานไฟ โอ้โหเอาทีละตัวได้ไหม โอ้ยทีละตัวได้ไหมเนี่ยหลายตัวเกินว่ะทุกคน มาดิ มา เรามาหนึ่งหนึ่งกัน ผมใช้ทุกกระบวนท่าเลย บางท่ามันก็ใช้ยากนะครับไอ้ท่าน้ำตกเนี่ยใช้ยาก มันต้องระยะประชิดจริงๆมาดิ 2 รุม 1ก็ได้นะเว้ย มาดิ แต่ก็มา โอ้โหจะยิงตีหลังทำไมวะ มาเลย โอ้โห ไม่โดนอะไรเลย โอ้ยโดนซะเองนะครับผมว่าล็อกดีกว่านะครับ มันดูจะชัวร์กว่านะ มาใช้ทุกกระบวนท่า ใช้ทุกกระบวนท่า ล็อกเหรอจะกันทำไมจะกันทำไม จะหนีไปไหน ตาม ตาม ตามไม่ทันนะครับ โอ้ย โถ่ช่วยเพื่อนเหรอ มาดิ โดนดิ โดนอาเตะผมไปเป็นไงล่ะ จะหนีไปไหน อันนี้ก็หนีเก่งจริง โอ้ย มีแต่คนมาช่วยเว้ย มาเดี๋ยวผมจะตามล่าให้ถึงที่สุด เลิกถามได้แล้ว มันจะหนีไปไหน มาสู้กันอีกวะ ไอ้นี่ก็ช่วยนะมันเป็นไรเนี่ย ขยันลุมจริงๆ โอ้ย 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 เอาให้ตายเลยโถ่เอ้ย มาดิ ผมสู้ตายนะครับ ผมสู้ตาย อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม เรียบร้อย เรียบร้อย แบบล็อก โอเคกว่า เล่นง่ายกว่านะครับ มันล็อกให้เราเลย มาใช้ทุกกระบวนท่านะครับ ที่เบโอ้ อย่าลุมซิเอาทีละตัวดิ หลายตัวเกินก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้จะปานเพลิงนะครับ ภาคไม่ทันแล้ว ภาคไม่ทันแล้ว โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย